สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ ก็มาเข้าสู่ช่อง Minguring Channel กันอีกเช่นเคยนะคะ และในคลิปวันนี้แอดมินจะมาแนะนำสิบอันดับเกมมือถือฟุตบอล ผู้จัดการทีมฟุตบอลที่น่าเล่นประจำเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองค่ะ แต่ละเกมที่แอดมินได้เอามาแนะนำนะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นการอัปเดตใหม่ในเดือนมกรานะ ใครที่ชื่นชอบเกมแนวฟุตบอลนะคะ ก็มามุงในคลิปนี้กันได้เลย และก่อนจะไปรับชมกันนั้นนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ไปดูกันดีกว่าว่ามีเกมอะไรกันบ้าง Let's go ตัวเกมแรกนะคะที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีเลย มีชื่อว่า Football League สองพันยี่สิบสี่ นะ ตัวเกมนี้จะเป็นเกมฟุตบอลนะคะ ที่มีภาพกราฟิกที่สวยงามตระการตา โดยที่ภายในตัวเกมนั้นเราสามารถเล่นกับทีมฟุตบอลชาติมากกว่า หนึ่งร้อย ทีม และก็สโมสรมากกว่า สามร้อยสามสิบ แห่งนะคะ ไม่เพียงแค่นั้น ภายในตัวเกมยังมีเมนูและก็คำบรรยายในหลายภาษานะคะ รวมถึงภาษาไทยกันอีกด้วย ระยะเวลาของการแข่งขันภายในตัวเกมนี้นะคะ เราสามารถที่จะปรับได้ โดยก็สามารถเลือกได้ระหว่าง สามถึงหก นาที เราสามารถที่จะปรับความสูงของกล้องได้นะคะ หรือว่าใครที่ต้องการเปิดใช้งานเรดาร์ที่ด้านล่าง หรือว่าจะเปลี่ยนภาษาของความคิดเห็นก็ได้เช่นกัน เป็นอีกหนึ่งตัวเกมฟุตบอลที่บอกเลยว่าครบรสสุดๆ ใครที่ต้องการเกมฟุตบอลนะคะที่เล่นง่าย แล้วก็ภาพกราฟิกสวยแบบนี้ดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยนะคะ ต่อมา Score Hero ตัวเกมนี้จะเป็นเกมฟุตบอลยิงประตูสุดเทพนะคะ ที่เพื่อนๆควรมีติดเครื่องเอาไว้เล่นเพลินๆยามว่างกันเลย โดยที่ในช่วงแรกของเกมนะคะ จะอยู่ในโหมดของ training ให้เราได้เรียนรู้รูปแบบเกมก่อน โดยหลักๆก็จะเป็นการใช้นิ้วลากควบคุมทิศทาง เพื่อยิงประตูทั้งการยิงภาคพื้นดิน แล้วก็กระโดดโหม่งและยิงฟรีคิกนะคะ หลังจากนั้นก็จะเริ่มเข้าสู่การแข่งขันจริงตามเส้นทางในแผนที่เปรียบเสมือนเส้นทางชีวิตของตัวเรา ในส่วนของการแข่งขันจริงๆ ตัวเกมจะไม่ได้เปิดให้เราได้ควบคุมรูปแบบเกมได้เต็ม เก้าสิบ นาทีเหมือนกับเกมฟุตบอลทั่วๆไป แต่ก็จะเป็นลักษณะเนื้อเรื่องที่ถูกวางมาแล้วเรียบร้อย ว่าเราจะต้องเจอกับทีมอะไรนะคะ อีกหนึ่งระบบที่แนะนำมากสำหรับตัวเกมนี้เลยนะคะ ก็คือการแต่งตัว โดยไอเทมพื้นฐานในแต่ละหมวดเราสามารถใช้งานได้ฟรีๆ บางชิ้นอาจจะต้องเก็บสะสมแต้ม หรือว่า skill จากการชนะ เพื่อเอาไปแลกไอเทมนะคะ แต่บางชิ้นก็ค่อนข้างหายาก จึงต้องใช้เงินจริงในการซื้อแต้มมาแลกไอเทมอีกทีนั่นเองค่ะ ถึงแม้จะเป็นวิธีการเล่นแบบแนวตั้งนะคะ แต่บอกเลยว่าระบบต่างๆ หรือว่ากราฟิกทำออกมาได้ดีมากๆเลยค่ะ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดไปเล่นกันดูนะ เกมที่ สาม Dream League Soccer สองพันยี่สิบสี่ แต่เกมนี้เป็นเกมฟุตบอลนะคะ ที่เพื่อนๆจะได้นำทีมของเราไปสู่ชัยชนะได้ โดยเริ่มต้นจากดิวิชั่นที่ต่ำสุด ไปจนถึงระดับชั้นนำของฟุตบอลโลก โดยหน้าที่ของเพื่อนๆนะคะ ก็ต้องจัดการทุกด้านของสโมสร ตั้งแต่การเซ็นสัญญากับผู้เล่นใหม่ไปจนถึงกลยุทธ์ในห้องล็อกเกอร์ รวมถึงการควบคุมทีมในระหว่างการแข่งขัน ความสำเร็จหรือว่าความล้มเหลวของทีม จะขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเองนะคะ สิ่งแรกที่เราสามารถทำได้เมื่อเริ่มต้นเกมนะคะ ก็คือการสร้างทีมของเรา สามารถสร้างชื่อนะคะ หรือว่าสิ่งต่างๆที่เพื่อนๆต้องการได้ นอกจากนี้เรายังจะได้พบกับผู้เล่นจริงมากกว่า สี่พัน คน พร้อมกับรูปถ่ายที่เกี่ยวข้องซึ่งสามารถเซ็นสัญญาเพื่อเข้าร่วมสโมสรของเราได้ ก็ยังมีระบบต่างๆอีกมากมายนะคะ ที่แอดมินไม่ได้พูดถึง ต้องให้เพื่อนๆนะคะ ได้ไปลองเล่นเอง ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดไปเล่นกันดูนะคะ สี่ อี เอ Sport เอฟ ซี หรือที่เรารู้จักกันในชื่อเก่าว่า FIFA Mobile นั่นเองค่ะ หลังจากที่ตัวเกมนี้นะคะ ได้หมดสัญญากับ FIFA ทุกคนก็จะกังวลว่าจะไม่เหมือนเดิมใช่ไหมคะ จะมีทีมหรือว่าชื่อนักเตะถูกลิขสิทธิ์เหมือนเดิมไหม ซึ่งจุดนี้นะคะ ตัวเกมก็การันตีให้ได้เลย ว่าในเรื่องของลิขสิทธิ์ทีมและลีกรวมไปถึงนักเตะนั้น แทบจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย และยังคงได้สิทธิ์อย่างครบถ้วนกระบวนความ แต่ในส่วนของตัว gameplay นะคะ ก็อาจจะเปลี่ยนไปบ้างเล็กน้อย เพราะมาพร้อมกับภาพกราฟิกที่สมจริงมากยิ่งขึ้น แล้วก็ระบบก๊อปปี้ท่าทางการเคลื่อนไหวของนักเตะจะมาจาก footage ในการแข่งขันจริงมาเป็น motion ในเกมด้วยนะคะทำให้ตัวเกมมีความสมบูรณ์ และก็ลื่นไหลเป็นธรรมชาติยิ่งขึ้น และในส่วนของระบบ Playstyle ก็มีความลึกขึ้น ใครที่เป็นแฟนตัวเกมนี้นะคะ บอกเลยว่าต้องจับทางได้แน่นอนว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะ แต่ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะ ก็หากใครที่ยังไม่เคยลองเล่น ไปดาวน์โหลดเล่นตอนนี้กันได้เลยค่ะ บอกเลยว่าสนุกมากๆเลย ต่อมาเกมที่ ห้า eFootball สองพันยี่สิบสี่ แต่เกมนี้เป็นเกมฟุตบอลยอดนิยมของโคนามินะคะ ที่จะให้เราได้สัมผัสกับความมหัศจรรย์ของฟุตบอลในสนามกีฬาที่ดีที่สุดในโลก โดยที่ตัวเกมนะคะเพื่อนๆจะได้พบกับนักฟุตบอลเสมือนจริงจำนวนมาก ที่มีลักษณะทางกายภาพแตกต่างไปจากรูปลักษณ์ที่แท้จริงของผู้เล่นฟุตบอลที่โด่งดังที่สุดในโลกเพียงเล็กน้อย ก็คือมีความเหมือนนะคะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว เพื่อนๆไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับการอัปเดตกันเลยนะคะ เพราะว่าตัวเกมก็ได้คอยปรับปรุงชุดเกม และก็องค์ประกอบอื่นๆในสนาม เพื่อให้มีรูปลักษณ์ที่สดใหม่ เสื้อผ้า หน้าผม หรือแม้แต่กลยุทธ์ในการเล่นนะคะ ก็มีอัปเดตแล้วก็ช่องทางใหม่ๆให้เราได้พบกันอีกด้วยนะ หากใครที่กำลังมองหาเกมฟุตบอลเล่นอยู่นะคะ ขอให้ตัวเกมนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งตัวเกมที่เป็นตัวเลือกกันนะ บอกเลยว่าสนุกมากๆอีกเช่นเดียวกัน ไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยนะ หก Football Master ทู บอกเลยนะคะว่าตัวเกมนี้เป็นเกมฟุตบอลที่เรียกได้ว่ามีความสมจริงมากๆ ไม่แพ้กับเกมฟุตบอลเกมอื่นๆหรือว่าค่ายอื่นๆเลย ต้องบอกเลยว่าเกมฟุตบอลนี้นั้นมีมาตั้งแต่ระบบ พี ซี และก็ระบบคอนโซลจนพัฒนามาสู่ระบบมือถือนะคะ เรียกได้ว่ามีนักเตะระดับโลกอยู่หลายคน เริ่มต้นมานะคะ โดยเกมก็จะมีทั้งการฝึกสอนครั้งแรกที่เริ่มเล่น คือจะเป็นในโหมดของผู้จัดการทีม ซื้อนักเตะฟุตบอลโดยจะซื้อผ่านร้านค้าหรือว่าซื้อเฉพาะที่มีฤดูเปิดปิดของการซื้อขายตัวนักเตะเท่านั้น หรือใครต้องการแข่งขันแบบจัดอันดับก็จะได้พบเจอกับผู้เล่นที่มีฝีมือใกล้เคียงกันได้อยู่ในเซิร์ฟเวอร์เดียวกันด้วย โดยโดยเกมนี้ก็จะเน้นไปที่ที่เราต้องเป็นผู้จัดการทีมฟุตบอลนะคะ ถ้าอยากจะอัปเกรดหรือว่าซื้อนักเตะใหม่ๆก็สามารถเติมเงินภายในตัวเกมได้ หรือหากใครที่เป็นสายฟรีก็สามารถนำเหรียญภายในตัวเกมนะคะ ไปซื้อนักเตะหรือว่าลูกบอล ก็สามารถทำได้เช่นกันเลยนะ หากใครที่สนใจตัวเกมนี้ดาวน์โหลดเล่นกันดูได้ค่ะ เจ็ด Total Football ตัวเกมนี้เป็นเกมฟุตบอลที่เราจะได้เล่นเกมที่น่าตื่นเต้นของกีฬานี้ ด้วยความสมจริงในระดับสูงกันเลยนะ โดยเกมนี้ก็มีใบอนุญาต FIFPro นะคะ ที่เราสามารถเลือกผู้เล่นมากกว่า หกหมื่น คน ที่เป็นของทีมหลักในโลกได้อย่างง่ายดายมาพร้อมกับกราฟิกสามมิติที่น่าทึ่ง ที่จะมอบประสบการณ์การเล่นเกมที่ดื่มด่ำให้กับเราโดยสิ้นเชิง จากเมนูหลักนะคะ เราก็สามารถเข้าถึงการแข่งขันชิงแชมป์ต่างๆ ได้ หรือว่าจะเป็นโหมดอาชีพที่น่าสนใจ เกมก็เปิดอิสระให้เราได้เต็มที่เลยนะคะ โดยเราสามารถเลือกทีมที่เราสนใจมากที่สุด เพื่อแปลกลยุทธ์ที่ดีที่สุดในสนามได้ และที่สำคัญที่สุดนะคะ ขณะที่เกมกำลังดำเนินไป เราก็จะได้ปลดล็อกสนามกีฬาทีมและก็ผู้เล่นใหม่ๆ เพื่อที่จะนำทีมของเรานะคะ ไปสู่อันดับหนึ่งของโลกให้ได้แน่นอนถ้ามองหาเกมฟุตบอลเล่นอยู่นั้นนะคะ ดาวน์โหลดไปเล่นตัวเกมนี้กันได้เลยนะ แปด Super Soccer Champ เป็นเกมฟุตบอลที่ชวนให้นึกถึงเกม Sensible Soccer นะคะ สุดคลาสสิกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งเราสามารถเลือกทีมมากกว่า หกร้อย ทีม จากมากกว่า ยี่สิบ ประเทศ และได้เล่นกับทั้งยักษ์ใหญ่ของยุโรปอย่างเรอัลมาดริด บาร์เซโลนา ลิเวอร์พูล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และกับทีมจากลีกต่างๆทั่วโลกกันอีกด้วยนะคะ ในตัวเกมนี้เราจะได้พบกับโหมดเกมหลายโหมดที่กระชับมิตร จะช่วยให้เราได้สามารถเลือกสองทีมที่แตกต่างกัน และเพลิดเพลินไปกับการแข่งขันที่รวดเร็ว ซึ่งก็ใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีนะ แต่หากเราต้องการรับประสบการณ์ที่มากขึ้นนะคะ ก็สามารถเลือกในโหมดอาชีพ ซึ่งจะได้เริ่มต้นในทีมเล็กๆ และค่อยๆเติบโตทีละเล็กละน้อย และค่อยไต่เต้าไปสู่อันดับหนึ่งให้ได้นะคะ เกมสามารถเล่นได้ทั้งออนไลน์และก็ออฟไลน์กันเลย หากใครที่สนใจดาวน์โหลดไปเล่นกันดูนะ เก้า World Soccer Champs เป็นเกมฟุตบอลนะคะ โดยที่เพื่อนๆต้องนำทีมของเราเองไปสู่ชัยชนะ โดยการเล่นก็ใช้เวลาไม่นานเกินไป นอกจากนี้นะคะ เพื่อนๆเพียงแค่ควบคุมผู้เล่นของเราระหว่างการเล่นแค่นั้น และค่อยไต่เต้าไปลีกต่างๆนะคะ หรือว่าทัวร์นาเมนต์ต่างๆ ทุกครั้งที่ชนะก็จะได้รับถ้วยรางวัลของทีม และไต่อันดับไปเป็นกระดานผู้นำของตัวเกมนี้กันได้เลย ถึงแม้ว่ากราฟิกจะไม่ได้สวยเหมือนเกมอื่นๆนะคะ แต่บอกเลยว่าเล่นสนุกมากๆ เล่นเพลินมากๆอีกด้วย ถ้าใครที่ต้องการเกมฟุตบอลนะคะ ที่ไม่ต้องใช้สมองหรือว่าใช้อะไรในการคิดมากนะดาวน์โหลดตัวเกมนี้ไปเล่นกันดูได้ค่ะ ในที่สุดก็มาถึงกับตัวเกมสุดท้ายกันอีกเช่นเคยนะคะ ตัวเกมนี้ชื่อว่า Top สิบเอ็ด ในตัวเกมนั้นก็จะให้เราได้รับบทเป็นผู้จัดการทีมฟุตบอล ที่จะได้เลือกคุมทีมนั้นๆโดยพื้นฐานก็จะมีโหมดฝึกสอนการเล่นในการซ้อมนะคะ หรือว่าอุ่นเครื่อง ตัวเกมนั้นสามารถซื้อขายนักเตะและกระทั่งล้มแมตช์การแข่งขันกระชับมิตรหรือแบบแข่งขันในพรีเมียร์ลีกต่างๆ หรือว่าลีกต่างๆของต่างประเทศ และก็ยังมาพร้อมกับระบบร้านค้าที่สามารถเพิ่มเติมเงิน เพื่อได้เป็นเงินในเกม และนำไปซื้อนักเตะที่ชื่นชอบนะคะ มาเสริมทัพกับทีมตัวเองได้ด้วย ก็จะมีฤดูการซื้อขายนักเตะเหมือนกับเกมฟุตบอลโลกของจริง ที่สำคัญนะคะจะมีในส่วนของโหมด พี วี พี สามารถลงแข่งเพื่อทำแต้มจากอันดับเมื่อเราสามารถไต่เต้าไปอันดับสูงๆได้นะคะ ก็จะได้รับของรางวัลมากมายอีกด้วยนะ เป็นเกมผู้จัดการทีมฟุตบอลนะคะ ที่ดีอีกตัวเกมหนึ่งเลยก็ว่าได้ใครต้องการเป็นผู้จัดการทีมฟุตบอลนะคะ หรือว่าอยากจะไปควบคุมทีมที่ชื่นชอบ ก็ดาวน์โหลดตัวเกมนี้ไปเล่นกันดูได้นะ กันไปแล้วนะคะกับเกมมือถือฟุตบอลผู้จัดการทีมฟุตบอลที่น่าเล่น ประจำเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสี่ แต่ก็ต้องขอย้ำเลยนะคะว่าเกมเป็นเกมเก่าแล้วนะ แต่ก็มีการอัปเดตใหม่เข้ามาในเดือนมกราคมนะคะแอดมินก็เลยเอามาแนะนำในเดือนนี้กันนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดใครที่กำลังมองหาเกมฟุตบอลเล่นหรือว่ายังไม่เคยทดลองเล่นนะคะ มาดูคลิปนี้แล้วก็เอาไปเล่นกันได้เลยนะ บอกเลยว่าสนุกทุกเกมจริงๆค่ะ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ช่องของเรากันด้วย และในคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ